สวัสดีครับ AIS Telewiz สาขาโลตัสขอนแก่น 2 วันนี้ภูมิใจนำเสนอ Samsung Galaxy A54 ดีไซน์สวยกล้องหลัง 50 ล้าน จอ 6.4 นิ้ว Super AMOLED 120 Hz กันน้ำ IP67 ชิปประมวลผล Exynos 1380 ไม่ว่าจะเล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง เล่นแอปต่างๆ ได้ลื่นๆ ครบจบในตัวเดียว และเอาใจคนงบไม่มาก แต่อยากได้สมาร์ทโฟนสเปคดีๆ ไว้ใช้ยาวๆ ด้วยบริการ Samsung Finance Plus ผ่อนง่ายๆ ได้ทุกรุ่น อนุมัติไวภายใน 3 นาที แค่มีบัตรประชาชนไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ดอกเบี้ยถูกถูก ผ่อนสบายแค่หลักร้อยต่อเดือน ยังไม่หมดเท่านี้ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่อง Samsung Galaxy A54 ที่ AIS Telewiz สาขาโลตัสขอนแก่น 2 รับไปเลย สิทธิ์แลกซื้อสุดคุ้ม จากราคาปกติ 2,288 บาท เหลือเพียง 590 บาทเท่านั้น ถ้าลูกค้าสนใจสามารถสอบถามกับพนักงานได้ที่ AIS Telewiz สาขาโลตัสขอนแก่น 2 ได้เลย